สวัสดีค่ะทุกคน หายไปนานมากเลยนะคะ กลับมาพบกับ Planet Zoo Minimal นะคะ ของช่อง Queen Mary Channel นั่นเองนะคะ หายไปนานมากๆเลย พอดีเราทำงานหนักนะคะ ขอโทษที part นี้ก็จะมาเป็น part ต่อของโปรเจกต์ใหญ่ริมน้ำของเรานะคะ อันนี้คือเราสร้างมา 50% แล้วนะคะ ในความคิดของเรานะ คือส่วนแบบว่า terrace bar หรือว่าแบบว่าสวนอาหารริมน้ำเราอะเกือบสมบูรณ์แล้วนะคะ เหลือแต่ลงสัตว์นะคะว่าเราจะลงอะไรเนาะ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นนิดหน่อย เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ก็จะเป็นการให้ดูภาพรวมคร่าวๆนะคะ ว่าเราทำอะไรไปถึงไหนแล้ว อาจจะเป็นมุมมองที่ ผ่านลูกค้านะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าทางเข้านะคะ นี่คือเดินจากกรง แม่นาคไปนะคะ ก็ข้างหน้าก็จะเป็นสวนอาหาร ไม่ใช่สวนอาหารสิ ก็จะเป็นร้านอาหารใต้น้ำของเรานะคะ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นโซน Riverside ของเรานะคะ สวนอาหารนั่นเอง นี่นะคะ เข้ามาถึงแล้วก็นี่คือ Steak House ของเรานะคะ แต่ว่าลูกค้าถือเบอร์เกอร์ออกไปนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังอยู่ในโซน Steak House นะคะ งั้นเรามาดูมุมมองลูกค้ากันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ ส่วนโซนด้านหน้าของเราก็จะเป็นร้านทาโกยากินะคะ อันนี้เราโหลดมาจากใน Steam นะ ก็ในเวิร์กช็อปนะคะ มีคนทำร้านทาโกยากิไว้นะ เราก็เลยไปเอามาลงแล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาดูลูกค้าคนต่อไปนะคะ ในมุมมองอื่นบ้างเนาะ เดินไปทางนั้นทางนี้ทางอื่นบ้างนะคะ อันนี้เราแอบลงกรง เพนกวินไปแล้วนะคะ เป็นแอฟริกันเพนกวินนะคะ ก็มีต่อสะพานออกมาให้ลูกค้าได้เข้าไปดูน้องอย่างใกล้ชิดได้มากขึ้นนะคะ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซน food truck นะคะ นี่คือโซน food truck ของเรา แต่ว่ายังไม่รู้นะว่าจะลงสัตว์อะไรตรงนี้นะคะ ก็ ทำเป็นบรรยากาศร้านค้าไปก่อนเนาะ เรื่องสัตว์เดี๋ยวเราคิดที่หลังนะคะ ตรงนี้เรากำลังหาลูกค้าที่จะเดินไปทางนู้นนะคะ ทางโซนพนักงานแล้วก็มีห้องน้ำนะคะ โซนฟู้ดทรัคนี่จะยาวหน่อยนะ เพราะว่าเราอยากให้ทำแบบ ใหญ่นิดนึงนะคะ ครอบคลุมสัตว์2กรงไปเลยนะคะ อ้าววันนี้วิ่งทำไมอะ มีสัตว์หลุดเหรอ ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ รีบวิ่งมาห้องน้ำ สงสัยจะกั้นไม่ไหวแล้วนะคะ ปวดหนักมากอะไรประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวเรามาหาเป็น ลูกค้าคนต่อไปนะคะ ที่จะเป็นคนถ่ายทอดความสวยงามของ Riverside ของเราให้ทุกคนได้เห็นนะคะ <laughs> มันน่าไปอีก ต่อไปเรามาดูโซนบ้านพักพนักงานบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะลงช่างตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราทำห้องช่างไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ลงพนักงานไว้นะคะ อ้าว ช่างคะ ช่างเดินไปไหนคะ ช่างคะ กลับมาก่อน ไปไหนอ่ะ ช่างไปไหนอ่ะ ทำไมไม่กลับมาห้องตัวเอง เดินออกไปเฉยเลยนะคะ ทำยังไงดีอ่ะ เราต้องเริ่มดำเนินการภารกิจตามช่างนะคะ ก็ดูไปก่อนนะคะว่าเขาจะเดินไปไหนนะ เดี๋ยวเราจะมูฟกลับมาโดย อัตโนมือของเรานะคะ คือเราอยากโชว์โซนบุฟเฟ่อาหารพนักงานของเราให้ทุกคนได้เห็นนะคะ คราวก่อนเราลงในเพจเนาะ เป็นรูป อันนี้อยากให้ดูเป็นวิดีโอนะคะ นี่มูฟอัตโนมือมาแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นโซนพักของพนักงานของเรานะคะ นี่นะคะ ซุ้มการพักผ่อนของพนักงานของเรานะคะ เราเลี้ยงดีนะคะ เงินเดือนสูงด้วยนะคะ ดีมากๆค่ะ แล้วช่างก็เดินออกไปอีกแล้วนะคะ คือเรางงมาก คือทางข้างหลังกรงสัตว์อะ เราก็มีช่างแล้วนะ เรา set up ไว้อะไรหมดแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมช่างคนนี้ยังเดินไปตรงนู้นอยู่นะคะ staff zone เราก็เซตไว้ให้ตรงนี้แล้วนะ ก็ สงสัยเขาอยากช่วยเพื่อนนะคะ ก็ไม่เป็นไรปล่อยให้เขาทำไปก่อนเนาะ มันอาจจะแบบยังไม่เซตระบบอะไรให้มันเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวลองดูแบบว่าถ้าเข้าเกมใหม่มาแล้วมันอาจจะโอเคอยู่แค่จุดนี้จุดนี้อะไรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เป็น ภาพรวมของสวนอาหารริมน้ำของเรานะคะ นี่ดูเจ้าน้องเพนกวินสีน่ารักจังเลย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย